สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับผมนะในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้นะผมนะก็จะมาอัปเดตนะในส่วนของแอปเล่นเกม แล้วก็สามารถถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้เงินจริงนั่นเองเนาะพรุ่งนี้นะครับก็กิจกรรมของการแจกเงิน Wallet นั่นเองเนาะก็จะหมดเขตแล้วนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป piggy go นั่นเองนะก็คือเป็นแอปในการหาเงินฟรีนะจากการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับสามารถที่จะทำเงินได้นะครับด้วย 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือจากการเชิญเพื่อนนะครับ ช่องทางที่ 2 คือจากการไม่ต้องเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ใครนะครับที่จะดาวน์โหลดเล่นนะครับ ตอนนี้นะย้ำว่าตอนนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ถ้าใครจะเล่นในแบบที่ว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับในส่วนนี้เพราะว่านะครับคุณจะไม่สามารถถอนเงินได้เพราะว่ากิจกรรมเขาจะหมดเขตในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 พรุ่งนี้แล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากวันที่ 4 นะก็คือวันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์พวกนี้ถ้ามีกิจกรรมใหม่นะก็คือกิจกรรมแจกอั่งเปานะอันนี้ทุกคนเห็นไหมซองสีแดงทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้นะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับเหลือเวลาประมาณ 15 ชั่วโมงอีก 25 นาทีเองนะครับ ซึ่งจะหมดเขตประมาณพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งนะครับผมนะเวลา 15 ชั่วโมงอีก 24 นาทีก็หมดเขตพรุ่งนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ประมาณเวลาตอนเที่ยงของพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมนะ ฉะนั้นนะครับใครนะครับที่จะเล่นตอนนี้ในส่วนของสายไม่เชิญเพื่อนนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ ตอนนี้นะผมก็มีคะแนนอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าเนาะ ซึ่ง 300,000 ตอนนี้ผมเสียดายมากเลยเพราะว่ามันไม่สามารถถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่า มันสามารถถอนเงินได้อีก 1 ครั้งนั่นเองนะก็คือเวลาอีกประมาณตอนเที่ยงคืนนี้ผมก็จะถอนอีก 1,300 บาทเนาะฉะนั้นก็คะแนนที่เหลือก็ไม่สามารถถอนเงินได้แล้ว เพราะว่ามันหมดสิทธิ์แล้วนั่นเองนะในส่วนของผมนะ ซึ่งก็เสียดายมากเลยทุกๆนายนะครับผมทุกๆคนนะ ตรงนี้เพราะว่าคะแนนกว่าจะได้รับมาคือผมหาจากการที่เชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะสำหรับคนที่ไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ ผมนะต้องหาคะแนนจากการที่เราดูวิดีโอโฆษณานะแล้วก็ ส่งคำเชิญไปยังแชทนั่นเองนะก็จะได้รับประมาณวันละ 150 คะแนนต่อวันเนาะวันนี้ลิ้นพันมากขออภัยด้วยทุกคนนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับหลังจากวันที่ 4 นะนี่ทุกคนนะเขาว่าหมดเขตวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ 2022 นะครับ หลังจากวันที่ 4 คือวันที่ 5 นะผมคิดว่า ตรงนี้นะครับแอปนี้น่าจะมีอีกนะกิจกรรมของการหาเงินฟรีนะผมก็เลยนะผมน่าจะรอเนาะถ้ามันมีกิจกรรมใหม่ต่อนะผมก็จะทำการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นก็ อย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพราะว่าถ้าผมลงคลิปจะมีการแจ้งเตือนเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมนะเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเนาะในส่วนของคนที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนเนาะสายไม่เชิญเพื่อนเนาะสายไม่เชิญเพื่อนนั้นสามารถหาคะแนนได้วันละ150คะแนนซึ่งตลอดกิจกรรมนะครับก็จะมีประมาณ10วันด้วยกันนะคุณจะได้รับคะแนนประมาณ900หรือไม่ก็1,000 กว่าคะแนนเนาะคุณสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่10บาทนะครับฉะนั้นคนที่อยากถอนได้เยอะๆนะคุณต้องทำการเชิญคนมาเล่นแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับซึ่งการเชิญก็กดเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเราใส่ UID ของเราตรงนี้นะวิธีการหา UID ก็มาที่ตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็กดที่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็กดคัดลอก ID ของเราเนาะแล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเราให้เพื่อนของเรานั้นใส่ UID ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนของเรานั้นเล่นนะเล่นจนถึงเลเวล2นะครับเลเวล5เลเวล10นะตรงนี้นะอันนี้ก็คะแนนดูสิคะแนนฟรีๆทุกคนนะเยอะมากเนาะประมาณ100 200กว่าคนนะถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้นะครับผมก็ไม่รับแล้วล่ะเพราะว่าถ้ารับไปสุดท้ายก็ผมก็ไม่สามารถที่จะ ถอนเงินได้ที่เหลือเพราะว่าผมก็ใช้สิทธิ์หมดแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้นะถึงรับไปนะผมนะมันก็สะสมไปเฉยๆตรงนี้นั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะ ฉะนั้นก็นะครับถ้าใครมีคะแนนของตัวเองอยู่ตอนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ทำไมก็ประมาณเวลา5 ทุ่มนะคุณมากดถอนเงินนะครับให้หมดนะถอนนะสิทธิ์ของคุณมีเท่าไหร่ก็กดถอนให้หมดนั่นเองนะเหมือนอันนี้ของผมเห็นไหมจำนวนครั้งถึงขีดจำกัดแล้วนั่นเองนะครับก็ต้องรออีกประมาณ2ชั่วโมง31นาทีผมถึงจะสามารถถอนครั้งสุดท้ายได้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมก็ถอนไปนะครับหลายพันบาทเนาะจากแอปนี้นะส่วนใหญ่นะครับมาจากคะแนนของการเชิญเพื่อนนะเห็นไหม10คะแนนนะครับนี่เนาะซึ่งการเชิญเพื่อนของผมผมก็ทำในรูปแบบของวิดีโอแล้วก็โพสต์ลงใน YouTube นะครับแล้วก็นะครับไปแนะนำนะครับในบางส่วนในส่วนของกลุ่มเงินฟรีต่างๆนั่นเองนะครับฉะนั้นก็เกมแนวนี้ถ้าใครอยากได้เยอะๆเนาะคะแนนเยอะเนาะคุณต้องเชิญคนมาเข้าร่วมเล่นแอปนะครับผ่านลิงก์ของคุณนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปกิจกรรมไหนแอปหาเงินฟรีอันไหนก็ตามถ้ามีเมนูการเชิญเพื่อนถ้าคุณสามารถที่จะเชิญเพื่อนได้เนาะคุณจะมีสิทธิ์นะครับในการรับเงินมากยิ่งขึ้นเองนะครับอันนี้นะผมก็ถอนตั้งแต่วันที่31นะครับจนถึงวันที่ 2 วันที่ 3 นะครับล่าสุดที่ผมถอนไปก็ได้รับเงินทุกบิลนะครับเห็นมันขึ้นว่าสำเร็จหมดเลยนะครับตรงนี้นะ คะแนนก็มาจากการเชิญเพื่อนส่วนใหญ่นั่นเองนะประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมมีอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับการเชิญเพื่อนของผมก็มันเกิน limit นะครับเห็นไหมคุณสามารถเชิญเพื่อนได้อีก 1,000 คนนะซึ่งผมก็ชวนไปแล้วนะครับประมาณ 1,000 กว่าคนแล้วเนาะ ก็ระยะเวลาประมาณ10 วันก็โคตรเยอะมากเลยนะครับก็ลุยในการทำคลิปแล้วก็ไปเชิญเพื่อนด้วยวิธีการอื่นนะก็ทำให้นะผมนะ ทำลายสถิติของตัวเองนะครับในการเชิญเพื่อนได้ประมาณ 1,000 กว่าคนภายในระยะเวลา 9 วันตอนนี้ก็จะเข้า 10 วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมนะก็มาอัปเดตข่าวสารในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองเนาะส่วน การถอนเงินเข้ามือถือนะครับตรงนี้ผมยังไม่เคยถอนนะมีหลายคนก็ถามเข้ามาในส่วนการเติมเงินผ่านมือถือนะครับผมก็เลยจะตอบไม่ได้เพราะผมไม่เคยถอนผ่านเข้าสู่บัญชีของมือถือหรือซิมโทรศัพท์นั่นเองนะสำหรับผมนะผมแนะนำให้เราถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet ดีกว่านั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผม ทุกคนนะตรงนี้ก็ ถ้าหากว่าเปิดซีซั่นหน้าก็คือว่าเป็นกิจกรรมข้างหน้าเนาะหมดเขตพรุ่งนี้ปั๊บแล้วก็วันที่ 5 ถ้ามีกิจกรรมใหม่เข้ามานะ ถ้ามีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเมื่อก่อนคือหมดเขตกิจกรรมของครั้งก่อนนะก็คือวันที่ 25 นะครับแล้วก็วันที่ 26 ก็คือมีกิจกรรมใหม่ฉะนั้นก็เรามาดูกันนะวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์นะครับเวลาประมาณตอนเที่ยงเนาะเที่ยงวันนะครับจะมีกิจกรรมมาหรือเปล่าถ้ามีนะครับผมนะเรารีบนะครับไปแนะนำคนอื่นมาเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะครับคุณจะได้รับคะแนนเยอะนะครับผมนะแบบผมที่ผมได้รับมาตอนนี้เลยนะครับผมนะซึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะถ้านะครับผมได้ถอนเงินไปนะครับประมาณ 300,000 กว่าคะแนนตรงนี้ 311,530 นะครับจะได้รับประมาณกี่บาทนะครับผมโอเคนะถ้าผมนะครับมีนะครับคะแนนอยู่ที่ 300,000 ใช่ไหม311530นะครับแล้วก็หารด้วยนะครับ200คะแนนแล้วกันเนาะหารด้วย 8,000 คะแนนแล้วกันเนาะหารด้วย 8,000 นะครับหาร 8,000 นะครับ แล้วก็คูณด้วย200นะครับผมนะก็คือ200ครั้งนั่นเองนะหารด้วย 8,000 ใช่ถูกแล้วเนาะคูณด้วย200นะครับ เพราะว่า8,000อ๋อเมื่อกี้ผมหารด้วย800ผิดทุกคนนะเอาใหม่ทุกคนนะ311530นะครับแล้วก็หารด้วย 8,000 นะครับนี่เลยนะก็จะได้ถอนจำนวนครั้งหมดอยู่ที่38ครั้งนั่นเองนะครับก็คูณด้วยนะครับ200บาทนะ1ครั้งก็คือ200บาทนะจะได้เงินทั้งสิ้นประมาณ 7,788 บาทด้วยกันนะครับซึ่งนะครับตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ7วันในการถอนเงินเพราะว่าเราสามารถถอนเงินนะครับวันละสูงสุดได้ 1,300 บาทนะครับก็ตกประมาณนะครับผมนะ 5-6 วันด้วยกันเราถึงจะสามารถถอนเงินได้เนาะเฉลี่ยแล้วนั่นเองนะถ้าเรานะครับสามารถที่จะ ถอนเงินได้นะครับเยอะๆนะก็คือว่า1 2 3 4 5 6 รายการนี้ทุกคนนะมันจะมีนะตั้งแต่10 บาท30 บาท60 บาท200 บาท300 บาท600 บาทเนาะเราสามารถทำเงินได้ต่อวันอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผมนะโดยที่เราต้องใช้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่ เท่าไหร่นะก็มาคำนวณกันนะ 24,000 นะครับ 24,000 นี่600 บาทนะ แล้วก็ 12,000 นะครับ แล้วก็ 8,000 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น 8,000 เนาะ เพราะว่า 4,000 บวกกับ 4,000 นะครับ แล้วก็บวกกับอีก 4,000 นะครับ แล้วก็บวกกับอีก 1,800 คะแนนเนาะ โอเคเนาะ แสดงว่านะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้นะจากแอปพลิเคชันนี้ถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 1,300 บาทนะผมนะ ด้วยเงื่อนไขที่ว่า 1 คุณต้องเล่นนะครับจนถึงเลเวล 80 ขึ้นไปนะครับ เล่นอัปเกรดหมู่บ้านของตัวเองจนถึงเลเวล 80 นะครับ 2 คุณต้องมีคะแนนนะครับ ตรงนี้นะคะแนนตรงนี้เหรียญตรงนี้ได้วันละ 5,780 คะแนนนะครับ ตรงนี้นะ 5,780 50,000 ทุกคนขออภัยนะ 57,800 คะแนนต่อวันนะครับคุณถึงจะสามารถที่จะถอนได้วันละ 1,300 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่านะครับ ถ้าสมมติว่ากิจกรรมนี้มี 10 วันนะ คุณก็คูณ 10 ไปเลยนะครับ ว่าคุณต้องหาคะแนนทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คุณถึงจะสามารถถอนเงินได้ 10 วันอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ คุณต้องหาคะแนนอยู่ที่ 578,000 คนนะ ขออภัยทุกคนนะ 578,000 คะแนนด้วยกันนะครับ คุณต้องไปแนะนำเพื่อนนะครับ ซึ่งเรานี้ก็ตกประมาณนะครับ ไม่เกิน 1,000 คนนะ แต่ว่าเป็นหลักร้อยละ 500-600 เลยนะ คุณถึงจะสามารถที่จะหาคะแนนได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็คุณต้องไปทำวิดีโอลง YouTube ลง TikTok นะครับ เพื่อที่เราจะหาคนมาสมัครนะครับ เข้าร่วมแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า piggy go นะครับ ถ้ามีกิจกรรมหน้านะครั้งหน้านั่นเองนะประมาณวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็คืออีก 2 วันนั่นเองนะ ก็รอดูแล้วกันเนาะ ฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เตรียมตัววางแผนให้ดีๆนะว่าคุณอยากหารายได้จากแอปนี้วันละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาตรวจสอบด้วยว่าตัวเองนะครับ หมู่บ้านของตัวเองตอนนี้หมู่บ้านของเราเองนะครับ อยู่ในเลเวลที่เท่าไหร่แล้วนะเหมือนของผมก็อยู่ในเลเวลที่ 87 แล้วก็สบายเลยทีเดียวนั่นเองเนาะ เพราะว่าผมเล่นแอปนี้ประมาณ 1 เดือนกว่านะครับ แอปนี้นะก็ตอนนี้ก็ทำเลเวลอยู่ที่ 87 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเลเวล 87 อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถที่จะถอนเงินได้ทุกยอดนะ 600 บาท 1 ครั้ง 300 บาทก็ 1 ครั้ง 200 บาท 1 ครั้ง 60 บาท 2 ครั้ง 30 บาท 2 ครั้ง 10 บาท 2 ครั้งนะรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของท้ายคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะ ฉะนั้นก็ไปวางแผนตัวเองดีๆ แล้วก็ไปลงมือทำนั่นเองนะครับผมนะก็หวังว่าทุกคนนะครับผมนะที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับเป็นประโยชน์นะครับในส่วนของการเล่นแอป piggy go นั่นเองนะก็ถือว่านะครับแอปนี้ก็สร้างรายได้เสริมให้แก่เรานะครับผมมันแพ้รายได้ประจำหรือไม่ก็ธุรกิจของคุณได้อยู่แล้วนั่นเองนะมีคนได้บอกว่านะครับผมนะการเล่นแอปรายได้เสริมพวกนี้แอปพวกนี้คือ เอาเวลานั้นไปทำงานประจำดีกว่าใช่ทุกคนนะถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานประจำหรือไม่ก็มีธุรกิจของตัวเองเนาะแนะนำให้เรานั้นไปทำธุรกิจของตัวเองก่อนหรือไม่ก็ทำงานประจำของตัวเองก่อนนะครับแล้วก็เวลาที่เหลืออยู่นะครับถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับผมนะแล้วเราอยากเล่นเกมนะแล้วก็เกมนั้นนะครับสามารถทำเงินได้นะก็มาเล่นเกมนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันสามารถที่หารายได้เสริมให้แก่เราได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ วิดีโอนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปยังโซเชียลต่างๆนะไปยังเพื่อนๆของคนที่เล่นแอปนี้อยู่จะได้วางแผนในการเล่นแอปพลิเคชัน piggy go กันนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ